สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปทำพาสต้ามะเขือเทศผัดไข่แบบทำง่ายมากๆ คนทำอาหารไม่เก่งก็ทำทานได้ค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มเตรียมเส้นพาสต้ากันก่อน โดยแพรนะคะจะใช้พาสต้าเกี๊ยว3สีแอคเนซีเอลิเกไตรคัลเลอร์เบอร์ 656นำมาต้มในน้ำเดือดซึ่งในน้ำเดือดนะคะแพรจะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเส้นพาสต้าลงไปต้มได้เลย โดยใช้เวลาต้มเส้นทั้งหมด 3 นาทีนะคะ ส่วนเส้นพาสต้าที่เหลือนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้เขาจะมีแถบกาวมาให้ปิดถุงแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้เอาเส้นพาสต้าไปผัดนะคะ แพรแนะนำให้ใช้เวลาต้มทั้งหมด 5 นาที เส้นจะสุกในระดับที่กำลังพอดีพอดีเลยค่ะ หลังจากที่ต้มเส้นพาสต้าสุกแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟอง แล้วก็ใช้ตะหลิวผัดไข่ให้สุกแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปกตินะคะแพรจะรอให้ไข่ขาวเริ่มสุกนิดนึงก่อนเสร็จแล้วค่อยตีไข่แดงแล้วก็ใช้ตะหลิวพลิกกลับไปมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะมันจะทำให้ไข่ไก่ไม่เละและผสมกันมากจนเกินไป และจากนั้นนะคะเราก็ใส่เส้นพาสต้าที่ต้มเอาไว้ลงไปได้เลย ส่วนตัวซอสนะคะ วันนี้แพรใช้เป็นแอคเนซี่ซอสพาสต้าผสมเนื้อ plant-based รสโหระพา ตัวซอสนี้นะคะเขาจะผสมเนื้อ plant-based มาให้แล้วนะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์สามารถทานได้เลย และจริงๆนะคะ สามารถเทราดบนเส้นได้เลยนะคะ แต่วันนี้แพรเอามาผัดแล้วก็เติมไข่เพิ่มเพิ่มโปรตีนนิดนึงค่ะ และที่ตัวซอสนะคะเขาจะผสมเครื่องเทศแล้วก็ปรุงรสมาให้แล้วนะคะ รสชาติมะเขือเทศเข้มข้นมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ตะหลิวผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันตอนผัดบอกเลยว่าหอมมากค่ะทุกคนหิวเลย จากนั้นนะคะ ก็ตักใส่จานแล้วก็ตกแต่งด้วยพาสลีย์ข้างบนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตัวเส้นพาสต้านะคะ มีความเหนียวนุ่มหนึบหอมกลิ่นข้าวสาลี ส่วนตัวซอสก็รสชาติเข้มข้นนะคะ และสำหรับใครที่อยากฟินแบบนี้นะคะ สามารถจัดเส้นพาสต้ากับซอสได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปหรือกดสั่งทางออนไลน์ได้เลยค่ะ